ตอนที่ 1682 ชื่อตอนว่า จัดการอย่างง่ายดาย หลิงฮั่นไม่เชื่อในสิ่งที่อู่จิงกล่าว บางทีอีกฝ่ายอาจจะรับรายงานมาแบบนั้น และไม่รู้พลังที่แท้จริงของกลุ่มโจรภูเขา แต่หลิงฮั่นมั่นใจว่านี่เป็นแผนการที่ติงหูคิดจะใช้กำจัดเขา มันเป็นภารกิจง่ายๆทั่วไปได้อย่างไร กลุ่มโจรภูเขากลุ่มนี้จะต้องทรงพลังมากเป็นแน่ ต่อให้พวกมันจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แต่กลุ่มของเขาก็ต้องเกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ และเขาจะถูกลงโทษ เมื่อกลับมา หลิงฮั่นส่ายหัว ติงหูเป็นถึงตัวตนนิรันดร์ระดับโลกียนิพพาน อีกฝ่ายจำเป็นต้องทำเรื่องยุ่งยากเช่นนี้ เพียงเพื่อกำจัดเขาด้วยหรอ ความจริงที่ติงหูต้องใช้วิธีการเช่นนี้ เป็นเพราะว่าอำนาจของสามตระกูลกำลังค้ำจุนกันอยู่ ไม่เช่นนั้นแล้ว เขาคงไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ยุ่งยากแบบนี้ และลงมือสังหารหลิงฮั่นตรงๆไปแล้ว กลุ่มของหลิงฮั่น100 คนออกเดินทาง แม้กระทั่งผู้ฝึกสอนก็ยังไม่ติดตามพวกเขามา ซึ่งแน่ชัดแล้วว่าภารกิจนี้ คือหลุมที่ตั้งใจขุดเอาไว้ เพื่อให้พวกเขาร่วงลงไป หลิงฮั่นมั่นใจว่าจะทำภารกิจนี้สำเร็จ ติงหูคิดผิดไป2เรื่อง 1 คือบาดแผลของหลิงฮั่นถูกรักษาหายดีแล้ว และสามารถใช้พลังต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ 2 ก็คือจักรพรรดินีเองก็มีพลังต่อสู้ที่ทรงพลังไม่ได้ด้อยไปกว่าเขา หากพวกเขาทั้งสองคนร่วมมือกัน ย่อมไม่มีทางพ่ายแพ้ให้กับขุมอำนาจระดับสร้างสรรพสิ่งใดๆ นอกเสียจากว่าศัตรูจะเป็นทายาทของตระกูล หรือนิกายระดับสูงที่อยู่ในระดับสายน้ำนิรันดร์ควบแน่นดวงดาราได้ถึงขีดจำกัดแท้จริง10 ล้านดวง แต่ต่อให้ศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงใด พวกเขาสองคนก็สามารถให้คนหนึ่งเป็นฝ่ายป้องกัน และให้อีกคนหนึ่งกระหน่ำโจมตีได้ เพียงแต่ว่าแม้แต่หลิงฮั่นกับจักรพรรดินีจะมั่นใจขนาดไหน แต่สมาชิกคนอื่นๆไม่มั่นใจเลยแม้แต่น้อย ยอมเป็นทหารหนีทัพดีกว่ายอมตาย อย่างมากก็แค่ไม่กลับมาเมืองจันทราทมิฬอีกต่อไป ทันทีที่ออกจากเมือง ใครบางคนก็รีบเผ่นหนีทันที หลิงฮั่นจับตัวสมาชิกที่คิดจะหลบหนีทั้ง13คนเอาไว้ ข้ารู้ว่าพวกเจ้าไม่มีความมั่นใจว่าจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ แต่ข้าจะขอกล่าวไว้ตรงนี้เลยว่า ตราบใดที่ข้าอยู่ ทุกอย่างจะไม่มีปัญหา ครั้งนี้ข้าจะยอมปล่อยผ่านไป แต่หากใครยังคิดจะหนีอีก ข้าจะจับลงโทษตามกฎของกองกำลัง หลิงฮั่นกล่าวด้วยน้ำเสียงขึงขัง ทุกคนกัดปาก เจ้าก็พูดง่าย หากต้องประทะกับกลุ่มโจรภูเขาจริงๆ เจ้าจะคุ้มกันความปลอดภัยให้กับพวกข้าได้อย่างไร แต่ไม่ว่าอย่างไรด้วยพลังของหลิงฮั่นอย่างน้อยในตอนนี้ ก็ไม่มีใครกล้าหนีทัพ รอให้การประทะเริ่มขึ้นก่อน บางทีพวกเขาอาจจะใช้โอกาสนี้ในการหลบหนี ทุกคนออกจากประตูเมืองและมุ่งหน้าไปยังภูเขาวายุครั่ง ซึ่งต้องใช้เวลาเดินจากเมืองราวๆ7 วัน เส้นทางของภูเขาวายุครั่ง คือเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ เพราะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองจันทราทมิฬและเมืองหยาดพิรุณแห่งความหวัง ในช่วงนี้มีกลุ่มโจรที่ตั้งรากฐานอยู่บนภูเขาวายุครั่ง และออกปล้นนักเดินทางอยู่บ่อยครั้ง ในความเป็นจริง ในทุกๆปีจะมีกลุ่มโจรปรากฏตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เหล่ากระบวนพ่อค้าต่างๆ ก็คุ้นชินกับเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อย กลุ่มโจรส่วนใหญ่นั้นมักจะไม่ลงมือสังหารเหยื่อ และปล้นชิงทรัพย์เพียงอย่างเดียว แต่กลุ่มโจรภูเขาที่เป็นภารกิจของพวกเขานั้นแตกต่างออกไป พวกมันทั้งโหดเหี้ยม ไร้ความปราณี เมื่อใดก็ตามที่พบเจอขบวนพ่อค้า พวกมันจะสังหารเหยื่อทั้งหมดทิ้งไป ไม่ให้ใครเหลือรอด ยิ่งกว่านั้นพวกเขาก็ยังมีไหวพริบหลักแหลมไม่น้อย หากขบวนพ่อค้าใดที่ทหารคุ้มกันที่แข็งแกร่ง พวกมันจะเลือกหลีกเลี่ยงไม่ยุ่งเกี่ยว ระหว่างการเดินทางหลิงฮั่นวางแผนให้กลุ่มของพวกเขา100 คนแซงทำตัวเป็นขบวนพ่อค้า เพื่อล่อโจรภูเขา เพื่อความมั่นใจว่ากลุ่มโจรจะต้องลงมือโจมตีพวกเขา หลิงฮั่นได้ให้เหล่าราชาเซียนสูงสุดหลบซ่อนอยู่ในรถม้า เพียงแต่คิดว่าเรื่องหลบซ่อนนั้นคงไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ เนื่องจากกลุ่มของพวกเขามีจอมยุทธที่แข็งแกร่งอยู่ไม่มาก ราชาเซียนสูงสุดของกลุ่มพวกเขานั้นมีอยู่แค่6 คนเท่านั้นเอง แม้แผนจะดูเรียบง่ายแต่ก็ได้ผล หลังจากมาถึงภูเขาวายุครั่งได้ไม่นาน หลิงฮั่นพบว่ามีใครบางคนกำลังไล่ตามหลังพวกเขาอยู่ หลิงฮั่นออกคำสั่งให้กลุ่มของพวกเขาเคลื่อนที่ให้ไว เพื่อที่จะได้ดูเหมือนต้องการหลบหนี ราวๆ2 ชั่วโมงต่อมา กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็โผล่พรวดออกมาขวางทางพวกเขาทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พวกเราปล้นชิงเพียงของมีค่า อย่าได้คิดขัดขืน และมอบสมบัติมาแต่โดยดี แล้วพวกเราจะยอมจากไป โจรคนหนึ่งกล่าวด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าเขาแค่พูดส่งๆไป หลังจากปล้นชิงเสร็จสิ้นแล้ว เขาจะลงดาบกับทุกคนทันที จักรพรรดินีก้าวเดินออกมา ด้วยนิสัยที่หยิ่งทะนงของนาง ทำให้นางไม่เหมาะที่จะคุ้มครองใคร นางรับหน้าที่เป็นคนลงมือโจมตี ในขณะที่หลิงฮั่นเป็นคนคุ้มกันสมาชิกกลุ่มอื่นๆ สายลมของภูเขาพัดกระโปรงของจักรพรรดินีพลิ้วไหว เมื่อชุดถูกพัดแนบเนื้อ รูปร่างอันสมบูรณ์แบบของนางจึงเผยให้เห็น ช่างเย้ายวนยิ่งนัก เจ้าจงนำผ้าปิดหน้าออกเดี๋ยวนี้ โจรภูเขาคนหนึ่งเอ่ย เท่าเก้า เจ้าไม่คิดบ้างหรือไงว่าบางทีใบหน้าของนางอาจจะอัปลักษณ์มากก็เป็นได้ ด้วยรูปร่างขนาดนี้ต่อให้อัปลักษณ์ข้าก็ไม่สน ตอนหลับนอนหากปิดไฟ จะเห็นหรือว่าหน้าตาเป็นอย่างไร <laughs> เหล่าโจรภูเขาหัวเราะ และจดจ้องสายตาไปยังจักรพรรดินี หลังจากการปล้นชิงทุกครั้ง หากมีสตรีอยู่ด้วย พวกมันย่อมไม่ลืมที่จะเล่นสนุกกับพวกนาง พรึบ ร่างของจักรพรรดินีพุ่งทะยานลงมือโจมตี สิ่งที่อยู่ในหัวของนางนั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อน หากไม่พอใจก็แค่สังหารให้เรียบ หัวของใครบางคนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ร่างของจักรพรรดินีปรากฏตัวอยู่ด้านข้างโจรไร้หัว ที่ถูกเรียกว่าเท้าเก้า เหล่าโจรภูเขาตกตะลึง ทั้งรวดเร็วและทรงพลังจนน่ากลัว สาวน้อยช่างกล้านักที่สังหารคนของพวกข้า คนที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าโจรก้าวออกมาและจ้องมองไปยังจักรพรรดินี ในตอนแรกเจ้าอาจจะถูกไว้ชีวิต แต่ตอนนี้เจ้าได้ขุดหลุมฝังตัวเองแล้ว เขาสะบัดมือและตะโกน สังหารทุกคนอย่าให้เหลือรอด เหล่าโจรภูเขาคำรามเสียงดัง พร้อมกับพุ่งทะยาน พวกมันแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละ5คนหลายกลุ่ม เพื่อคอยช่วยกันโจมตีและคุ้มกัน ร่างของจักรพรรดินีสั่นไหว ก่อนที่ร่างแยกทั้ง9จะก้าวเดินออกมา จักรพรรดินีทั้ง10คนลงมืออย่างพริ้วไหว ราวกับผีเสื้อที่กำลังโบยบิน เพียงแต่ว่าท่วงท่าที่สวยงามของนางทำให้เกิดการนองเลือด โจรภูเขาทีละคน ค่อยๆกลายเป็นศพและร่วงลงสู่พื้น ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่สามารถต้านทานการโจมตีของจักรพรรดินีได้เกิน2กระบวนท่า เมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า สมาชิกในกลุ่มของหลิงฮันก็โลหิตเดือดพล่าน กลับกลายเป็นว่ากลุ่มโจรภูเขาอ่อนแอเพียงนี้ ไม่ใช่ โจรภูเขาไม่ได้อ่อนแอ แต่เป็นจักรพรรดินีที่แข็งแกร่งเกินไป พระเจ้า ตอนแรกคิดว่ามีแค่หลิงฮันที่แข็งแกร่งขนาดนี้ บางทีหากทั้งสองช่วยกันโจมตีและคุ้มกัน ว่าเขาอาจจะรอดพ้นจากความตายก็เป็นได้ จัดการ จิตวิญญาณสู้รบของทุกคนเดือดพล่าน และร่วมมือกันโจมตีโจรภูเขา ตอนที่ 1683 ชื่อตอนว่า ไม่ให้รอดไปได้แม้แต่คนเดียว จักรพรรดินีเป็นผู้ลงมือสังหาร ในขณะที่หลิงฮั่นเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์โดยรวม สัมผัสสวรรค์ของเขากวาดผ่านทั่วรัศมี หากสมาชิกกลุ่มคนใดตกอยู่ในอันตราย เขาจะปลดปล่อยดาบฟ้าคำรามอันรวดเร็ว ช่วยเหลือทันที ตราบใดที่ศัตรูไม่ใช่จอมยุทธระดับโลกียนิพพาน เขาย่อมสามารถช่วยเหลือคนของเขาได้ทุกคน หลังจากผ่านไปสักพัก เหล่าสมาชิกกลุ่มเริ่มมั่นใจว่าตนเองปลอดภัยแน่นอน ความกล้าหาญของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นพรวดพราด แต่สำหรับกลุ่มโจรนั้นตรงกันข้าม พวกมันไม่สามารถสังหารใครได้เลยสักคน และยังสูญเสียพรรคพวกไปอีกมากมาย ล่าถอย หัวหน้ากลุ่มโจรตะโกนลั่นและรีบหันหลังหลบหนี แต่ต่อหน้าจักรพรรดินีใครจะหนีพ้น ผ่านไปอีกครู่หนึ่ง กลุ่มโจรภูเขาก็ถูกสังหารจนหมด เหลือเพียง 2-3 คนที่เอาไว้สอบปากคำ นี่คือชัยชนะอันสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเลยในกลุ่มของหลิงฮั่นที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาทุกคนตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าทุกคนรู้ว่าเหตุผลที่พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเป็นเพราะว่าหลิงฮั่นและจักรพรรดินี เหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ทำให้ความมั่นใจของพวกเขากลับคืนมา ตราบใดที่หัวหน้าและภรรยาของหัวหน้ายังคงอยู่ กลุ่มกองกำลังไหนเลยจะเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาได้ พลังคือทุกอย่างในโลกแห่งจอมยุทธ ชัยชนะในครั้งนี้ทำให้หลิงฮั่นเอาชนะใจของทุกคน หลิงฮั่นสอบสวนโจรภูเขาทั้งสามและพบว่าจำนวนของพวกมันไม่ได้มีแค่นี้ หัวหน้าของกลุ่มโจรภูเขามีชื่อว่า เจียงอูซาง พลังต่อสู้ของเจียงอูซางผู้นี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ต่อให้รองหัวหน้าหลายคนร่วมมือกัน ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา นอกจากนั้นแล้วจำนวนของโจรที่เหลืออยู่ก็มีอยู่อีกราวๆ300 คน หลิงฮั่นตัดสินใจให้กลุ่มของเขารออยู่ที่นี่ ในขณะที่เขากับจักรพรรดินีจะเป็นคนบุกไปยังรังของกลุ่มโจร และจัดการพวกมันที่เหลือเอง เหล่าสมาชิกกลุ่มคัดค้านทันที ทุกคนต่างคิดว่าการจะบุกไปยังรังของโจรเป็นการกระทำที่อันตรายเกินไป พวกมันไม่ได้มีเพียงแค่หัวหน้าที่ทรงพลังเพียงคนเดียว แต่ก็ยังมีรองหัวหน้าที่น่าสะพรึงกลัวอีก8คน และลูกสมุนระดับราชาเซียนสูงสุดอีกกว่า30 ความอันตรายของภารกิจนี้มีมากกว่าที่อูจิงบอกมามากนัก หัวหน้า พลังของกลุ่มโจรภูเขาทรงพลังเกินกว่าข้อมูลที่ได้รับมา พวกเราไม่จำเป็นต้องฝืนไปเผชิญหน้ากับพวกมัน หากนำเรื่องนี้กลับไปแจ้ง พวกเราย่อมไม่ต้องรับบทลงโทษใดๆ ใช่แล้วหัวหน้า ท่านลองคิดทบทวนดูอีกครั้งเถอะ สมาชิกกลุ่มพูดโน้มน้าว พวกเขารู้สึกเคารพหลิงฮั่นและภรรยา เนื่องจากทั้งสองเป็นปรมาจารย์ที่แข็งแกร่ง ไม่แน่ว่าในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้า ทั้งสองอาจจะบรรลุเป็นตัวตนนิรันดร์ระดับโลกียนิพพานก็เป็นได้ เมื่อถึงตอนนั้น ความสัมพันธ์ในวันเวลาช่วงนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่า หลิงฮั่นยิ้มและส่ายหัว เขามีความจำเป็นต้องไปยังรังของกลุ่มโจร ทำไมนะหรือ เหตุผลนั้นก็ง่ายมาก พวกโจรภูเขาปล้นขบวนพ่อค้ามามากมายเท่าใดแล้ว หากบุกไปทำลายพวกมันในตอนนี้ สมบัติทุกอย่างก็จะตกเป็นของเขา แล้วทำไมต้องรายงานให้กับกองทัพด้วย เขาและจักรพรรดินีออกเดินทาง โจรภูเขา3คนบอกเส้นทางไปยังรังของพวกมันแล้ว พวกหลิงฮั่นจึงไม่ต้องค้นหาทางเอง และมุ่งหน้าไปตามที่โจรทั้ง3บอก ด้วยพลังของทั้งสอง พวกเขาไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวกับดักหรือการลอบโจมตีของกลุ่มโจรระดับสร้างสรรพสิ่ง เส้นทางตามภูเขาไม่ได้เดินยาก ผ่านไปเพียงครึ่งวัน พวกเขาก็มาถึงฐานที่มั่นซึ่งเป็นรังของกลุ่มโจรภูเขา หากไม่ใช่เพราะข้อมูลที่ได้มาจากโจรภูเขาทั้งสามพวกหลิงฮั่นก็แทบจะหาสถานที่แห่งนี้ไม่เจอ เพราะว่ามันถูกซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิด ทางเข้าฐานของกลุ่มโจรถูกปิดเอาไว้โดยโขดหินสองก้อน เมื่อขยับโขดหิน แสงสว่างจากภายในก็ส่องสว่างออกมา หุบเขาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าหลิงฮั่น การมาของพวกเขาได้ดึงดูดสายตาของเหล่าโจรเฝ้าทางเข้าทันที อะไร ผู้บุกรุก บ้าไปแล้ว ในโลกนี้จะมีสตรีที่งดงามขนาดนั้นอยู่ได้อย่างไร เนื่องจากข้างกายของนางมีเพียงหลิงฮั่นอยู่คนเดียว นางจึงนำผ้าคลุมหน้าออก และเผยให้เห็นใบหน้างดงาม ซึ่งก็เป็นไปตามคาด เหล่าโจรภูเขาจดจ้องมายังที่นาง ตาไม่กระพริบ หลิงฮั่นยิ้มและดีดนิ้ว ปราณดาบนับสิบถูกปลดปล่อยออกมา พริบตาเดียวร่างของโจรภูเขา11คนก็ร่วงลงพื้น พร้อมกับโลหิตที่สาดกระจายไปทั่ว โจรที่ทำหน้าที่เฝ้าทางเข้ามีอยู่12คน โจรคนสุดท้ายที่เหลือกรีดร้องด้วยความกลัว และหันหลังเผ่นหนี ในขณะที่วิ่งหนีเสียงกรีดร้องของเขาก็ดังก้องไปทั่วทั้งหุบเขา หลิงฮั่นจงใจปล่อยให้โจรคนนี้รอดชีวิต เพื่อล่อโจรคนอื่นๆให้ออกมารวมตัวกัน เขาไม่คิดจะเมตตา โจรภูเขาที่เหมือนสัตว์เดรัจฉานกลุ่มนี้ ทุกๆครั้งที่ออกปล้น พวกมันจะสังหารเหยื่อไม่ให้เหลือรอด หากสตรีตกอยู่ในมือพวกมัน สตรีเหล่านั้นจะตกอยู่ในความทุกข์ทรมานยิ่งกว่าความตาย พริบตาเดียว เหล่าโจรภูเขามากมายก็ออกมาจากที่พักที่ทำด้วยหินและไม้ พวกมันทุกคนนำอาวุธออกมาถือในมือด้วยท่าทางโหดเหี้ยม ช่างเป็นสตรีที่งดงามอะไรเยี่ยงนี้ เมื่อเห็นจักรพรรดินี โจรภูเขาทุกคนก็ตาโต ความงดงามของนางนั้นสามารถสยบได้ทุกสิ่งภายในเสี้ยววิ ต่อให้อีกฝ่ายจะเป็นศัตรู ก็ต้องรู้สึกเคลิบเคลิ้ม หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว นางเป็นภรรยาของข้า อย่าแม้แต่จะคิดชั่วร้าย แล้วก็ใครคนไหนคือเจียงอูซาง เจ้าจงออกมารับความตายแต่โดยดี <laughs> มดปลวกเช่นเจ้าจำเป็นต้องให้หัวหน้าลงมือเองอย่างนั้นเหรอ ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งก้าวเดินออกมา เขาคือรองหัวหน้ากลุ่มโจรภูเขาที่มีพลังเหนือกว่าจอมยุทธระดับราชาเซียนสูงสุดทั่วไป ในดินแดนแห่งเซียน การจะบรรลุระดับสร้างสรรพสิ่งไม่ใช่เรื่องยาก นอกจากบรรลุเป็นราชาเซียนสูงสุดแล้ว พวกเขาก็ยังเหลือเวลาอีกหลายพันล้านปี ในการขัดเกลาพลังต่อสู้ของตัวเอง ตราบใดที่มีอายุมาแล้วกว่า 2,000 ล้านปี ใครบ้างจะไม่กลายเป็นราชาเซียนที่ทรงพลัง ผู้บุกรุกตรงหน้านี้ต้องกล้าหาญขนาดไหน ถึงได้โผล่หัวกันมาแค่2คน และพูดจาอวดดีเช่นนี้ <laughs> เจ้าหนู เจ้าคงตั้งใจนำภรรยาของเจ้ามามอบให้กับพวกข้าถึงที่เลยสินะ รองหัวหน้าโจรกล่าว หลังจากกล่าวจบ โจรภูเขาคนอื่นๆก็หัวเราะลั่นชวะจู่ๆโลหิตก็ไหลทะลักออกมาจากหน้าอกของรองหัวหน้าโจร โลหิตของเขากระเด็นใส่ปากและหน้าของโจรภูเขาหลายคนที่กำลังหัวเราะอยู่ เหล่าโจรภูเขาหยุดหัวเราะก่อนจะชะงักด้วยความหวาดกลัว เนื่องจากภาพต่อมาที่พวกเขาเห็นก็คือ ร่างของรองหัวหน้าโจรที่กำลังยิ้มอยู่ ค่อยๆล้มลงกับพื้น ตอนที่ 1684 ชื่อตอนว่า เจียงอูซาง ราชาเซียนสูงสุดที่มีพลังต่อสู้แข็งแกร่งถูกสังหารภายในพริบตา หลิงฮั่นกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจียงอูซางโผล่หัวออกมา เหล่าโจรภูเขามองหน้ากัน รองหัวหน้าโจรที่เหลือกล่าวด้วยน้ำเสียงขึงขัง ลงมือพร้อมกัน สังหารบุรุษและจับเป็นสตรี แม้ว่าพวกเขาจะเกรี้ยวกราดขนาดไหน ก็ไม่อาจทำใจสังหารสตรีงดงามอย่างจักรพรรดินีได้ลงคอ พรึบ โจรภูเขาอย่างน้อย100 คนพุ่งทะยานร่างปลดปล่อยการโจมตีใส่หลิงฮั่นพร้อมกัน ตาย จักรพรรดินีเค้นเสียงเย็นชา ร่างแยกทั้งเก้าของนางก้าวเดินออกมา แล้วปลดปล่อยทักษะที่ทรงพลังมากมาย เหล่าโจรภูเขาถูกสังหาร โดยที่แม้แต่ดวงวิญญาณก็ไม่อาจหนีพ้นความตาย หลิงฮั่นเองก็ลงมืออย่างไม่ลังเล คลืน ร่างของเขาระเบิดกลุ่มก้อนเปลวเพลิงออกมา เปลวเพลิงของเขาทรงพลังและบริสุทธิ์ ราวกับว่ามันสามารถแผดเผาความมืดมิดทั้งมวลให้กลายเป็นเถ้าธุลี เพลิงเก้าสวรรค์ ด้วยระดับพลังของหลิงฮั่นที่สูงขึ้น อำนาจของเพลิงเก้าสวรรค์ย่อมทรงพลังขึ้นตามไปด้วย ยิ่งมันไปถึงหนึ่งในเก้าเพลิงบรรพบุรุษด้วยแล้ว มีหรือที่พลังของมันจะไม่น่าสะพรึงกลัว ตูม เพลิงเก้าสวรรค์ลุกลามไปทั่วพื้นที่ เหล่าโจรภูเขาทำได้เพียงร้องโอดครวญอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่ร่างจะกลายเป็นเศษขี้เถ้า หนี หนีเอาตัวรอด ยังไม่ทันจะได้ลงมือ โจรภูเขาทุกคนก็หันหลังเผ่นหนี บุรุษสตรีคู่นี้ไม่ต่างอะไรจากปีศาจร้าย ว่าเขาไม่อาจจะต่อต้านไหวทำชั่วอะไรไว้ ย่อมได้รับผลกรรมของตนเอง หลิงฮั่นสะบัดมือ เพลิงเก้าสวรรค์ขยายรัศมีกว้าง กลายเป็นกรงขนาดใหญ่ ปิดกั้นหุบเขาของกลุ่มโจรภูเขาเอาไว้ ใช้ทุกอย่างที่มีจัดการทั้งสองคนนั้น เหล่าโจรภูเขาดวงตาแดงฉาน และหันมาตอบโต้อีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาไม่สนใจแล้วว่าจักรพรรดินีจะงดงามเพียงใด และกระหน่ำโจมตีอย่างบ้าคลั่ง ต่อให้เป็นสตรีที่งดงามราวกับเทพธิดาเพียงใด ก็ไม่สำคัญเท่ากับชีวิตของตัวเอง แต่ก็น่าเสียดาย ด้วยความต่างของพลังที่มีมากเกินไป ต่อให้พวกเขาทุ่มสุดตัวแล้ว จะทำอะไรได้ หลิงฮั่นและจักรพรรดินีเข่นฆ่าสังหารอยู่ฝ่ายเดียวอย่างไร้ความเมตตา หลิงฮั่นรังเกียจโจรภูเขาเหล่านี้เป็นทุนเดิม ในขณะที่จักรพรรดินีนั้นไม่แยแสใคร ในสายตาของนาง นอกจากหลิงฮั่นกับสหายของหลิงฮั่นแล้ว สิ่งมีชีวิตอื่นๆในโลกนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัข การสังหารหมู่กินเวลาไปครึ่งก้านธูป ในตอนนี้เองจู่ๆก็มีเสียงปรบมือดังขึ้น ร่างของชายผู้หนึ่งก้าวเดินออกมาจากบ้านไม้ไผ่ เขาเป็นชายที่มีรูปลักษณ์อยู่ในช่วงอายุ 30 ปี ผิวของเขาขาวกระจ่างใส และมีใบหน้าหล่อเหลา เจียงอูซางอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นเอ่ยถาม ไม่ผิด ชายสวมชุดฟ้าครามผู้นั้นพยักหน้า หลิงฮั่นประหลาดใจเล็กน้อย เขาคิดว่าผู้นำกลุ่มโจรภูเขาอันโหดเหี้ยมนี้ จะเป็นคนเถื่อน ร่างสูงยักษ์เสียอีก เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าผู้นำกลุ่มโจรจะเป็นชายที่ดูเป็นมิตรเช่นคนตรงหน้า ดูจากพลังของพวกเจ้าทั้งสองคน วันนี้ข้าคงไม่อาจหนีพ้นความตายไปได้ เพียงแต่ก่อนที่จะลงมือ ข้าอยากให้พวกเจ้าฟังเรื่องของข้าเสียหน่อย เจียงอูซางโค้งตัวให้กับพวกหลิงฮั่น หลิงฮั่นรู้สึกสงสัยและกล่าวต่อไป เชิญพูด เจียงอูซางเรียบเรียงเรื่องราวอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าว ข้าไม่ใช่คนที่ฝักใฝ่ในศาสตร์วรยุทธ์มากเท่าไหร่ ข้าทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตของข้าไปกับการศึกษาประวัติศาสตร์ และได้แต่งงานมีภรรยาที่งดงามกับบุตรที่น่ารัก ถึงแม้ว่าข้ามักจะถูกผู้อื่นยกย่องว่ามีพรสวรรค์ในศาสตร์วรยุทธ์ แต่ข้าก็ไม่ได้ชอบการต่อสู้สักเท่าไหร่ ทว่าเขาชะงักแน่นิ่งไปชั่วครู่ ดวงตาของเขาเผยให้เห็นถึงเพลิงแห่งความแค้น วันหนึ่งข้าได้ออกไปศึกษาชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่สาบสูญกับพรรคพวก และวันนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้านข้าพบว่าภรรยากับบุตรของข้าเสียชีวิตไปแล้ว ในตอนนั้นข้าแทบจะกลายเป็นบ้า เมื่อสงบสติได้ข้าก็สืบพบว่าเป็นนายน้อยจอมเสเพลของตระกูลติงที่หลงใหลในความงามของภรรยาข้าและต้องการตัวนาง แต่เนื่องจากภรรยาของข้าไม่ยินยอม ตระกูลติงผู้นั้นจึงสังหารนางทิ้ง และเพื่อระบายความโกรธ แม้แต่บุตรเพียง3 ปีของข้ามันก็ไม่ละเว้น ข้าบุกไปล้างแค้นแล้ว แต่ก็ไม่สามารถผ่านประตูของตระกูลติงไปได้ ข้าถูกทุบตีปางตาย และถูกนำร่างออกมาทิ้งนอกเมือง ในตอนแรกข้าคิดว่าคงจะจบชีวิตแล้ว แต่สวรรค์กลับไม่ยอมให้ข้าตาย ข้ารอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ข้ารู้ว่าตระกูลติงนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะแก้แค้นได้สำเร็จ ข้าจึงผันตัวกลายมาเป็นโจรภูเขา และปล้นสังหารขบวนพ่อค้าที่ออกมาจากเมืองจันทราทมิฬ เพื่อก่อความวุ่นวายให้แก่ตระกูลติง ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ หลิงฮั่นถอนหายใจ ความทุกข์ทรมานที่เจียงอูซางได้รับนั้นหนักหนาสาหัสเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ก็ไม่รู้ว่ามีสตรีอีกมากมายเพียงใด ที่มีชะตากรรมเหมือนกับภรรยาของเจียงอูซาง เจียงอูซางผู้นี้ถูกความเครียดแค้นกัดกินจิตใจอย่างสมบูรณ์แล้ว หลิงฮั่นแน่นิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะกล่าว เจ้าก็บรรลุเป็นระดับราชาเซียนสูงสุดแล้ว ทำไมถึงไม่ทะลวงผ่านระดับเป็นโลกียนิพพานล่ะ อย่างน้อยเจ้าก็ยังพอมีความหวังแก้แค้นสำเร็จขึ้นมาบ้าง เจียงอูซางแหงนหน้ามองฟ้า และกล่าวด้วยรอยยิ้ม สิ่งที่ข้าไม่คิดจะลืมเลือนก็คือความรักที่มีต่อภรรยาและบุตร หากต้องตัดความรู้สึกนั้นทิ้ง ข้ายอมไม่ล้างแค้นดีกว่า การจะบรรลุระดับโลกียนิพพานจำเป็นต้องตัดความรู้สึกทางโลกทิ้ง ซึ่งความรู้สึกที่จะสูญเสียไป คือความรู้สึกที่สำคัญที่สุด เจียงอูซางนั้นเพื่อที่จะไม่ลืมความรู้สึกที่มีต่อบุตรและภรรยา เขายอมแม้กระทั่งไม่พยายามทะลวงผ่านระดับโลกียนิพพาน และล้มเลิกความหวังที่จะแก้แค้น หลิงฮั่นถอนหายใจและกล่าว เจียงอูซาง ด้วยการกระทำอันโหดเหี้ยมที่ผ่านมาของเจ้า ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องสังหารเจ้า แต่ข้าขอสัญญาว่าวันหนึ่งข้าจะทำลายตระกูลติงให้สิ้นซาก เพื่อคืนความยุติธรรมให้แก่เจ้า เจียงอูซางหัวเราะ ไม่ว่าคำสัญญานั้นจะสำเร็จหรือไม่ ข้าก็ขอขอบคุณล่วงหน้า สำหรับข้า การเผชิญหน้ากับเจ้า ก็คงเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้ว เขาคำรามเสียงต่ำก่อนจะระเบิดพลังรุนแรง ที่เพียงพอที่จะทำให้ราชาเซียนสูงสุดสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวออกมา ตอนที่ข้าอยู่ในระดับสายน้ำนิรันดร์ข้าควบแน่นดวงดาวได้ถึง6 ล้านดวง หากไม่ใช่เพราะข้าไม่สนใจในศาสตร์วรยุทธ์ การที่ข้าจะควบแน่นดวงดาวได้ถึง8 ล้านดวง หรือแม้แต่10 ล้านดวงก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เจียงอูซางกล่าว เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาท ไม่เช่นนั้นคนที่เสียชีวิตอาจจะกลายเป็นเจ้าไม่ใช่ข้า หลิงฮั่นมองไปยังจักรพรรดินี ให้ข้าจัดการเอง ถึงแม้ว่าเจียงอูซางจะก่อวีรกรรมชั่วร้ายมามาก แต่อีกฝ่ายก็เป็นบุรุษผู้หนึ่งที่คู่ควรให้เขาส่งไปยังโลกหน้าด้วยมือของตัวเอง จักรพรรดินีพยักหน้าและก้าวถอยหลังออกมา